ครับหนุ่มหินสิริไทบ้านครับมื้อนี้ นะครับมาสายหนังอยู่บ้านทางหนองแต่นะครับ ปรากฏว่าช่วงนี้คือ คอนวอยหลายครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนนะครับ ใส่คอนวอยหลายจังหน่อยเพราะว่ามาคำนะครับจะพามาซอยเห็ด นะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะ ทางสีทางสีฟ้าเนี่ยเอาไปไว้เอามาไว้ทางผิดนะแล้วก็ดึงไปทางเสาหุ่นนะ
ทางไหนมาทางตัว
ตัวนี้ใส่ไฟอันนี้ไปทางนี้แหละที่เก่าน่ะ ทางปลายเนี่ยไปใส่เสาไฟฟ้าเลย ครับตอนนี้คือสั่งสองสั่งเป็นบ่อเฮ็ดจังไดไหนนะครับเพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน ครบแล้วประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ แก่แต่ทางล่างขึ้นไปตัวตรงแล้วไม่แก่ทั้งลงมาจังไดเนาะ ส่วนทางล่างนี่ไม่แก่ขึ้นไปไหม กำลัง รื้อจอนะครับรื้อจอ อันนี้คือไฟเฮ็ดเองนะครับหลอดนี้ ไฟเหล่านี้เฮ็ดเองกับมือนะครับสั่งใส่มาใส่ละร้อย อันนี้ซื้อเขานะครับ เฮ็ดเองแกงกว่านะครับ อันนี้ก็สิ อ่าเก็บจอแล้วก็สิเดินทางกลับบ้านนะครับ งานด่วนด่วนเลยนะครับ เดี๋ยวอยู่กับ ลูกน้องสองคนนะครับ ตอนตั้งนี่หลายคนครับแต่ว่าตอนเก็บนี่เหลือส่ำนี้นะครับเพิ่นว่าบ่ต้องซอยก็ได้บ่เป็นหยังนะครับ ยับไปอีกยับยับออกไปอีก
บอกว่า
มันติดไฟน้ำมันน้ำไหน ใช่ไฟดิ
เออเดี๋ยวอาจารย์เรียน
โอ้ ได้ไฟงามเว้ย
ถนนด้านเสียกด้านดูดครับ หมายเลข
อะไรยังล่ะ
สามสองห้า
พ่อจ้าเจ้าไหนวะ
ถนน สามสองห้าหมายเลขถนนทางหลวงชนบท
ครับตอนนี้ได้ไฟใหม่บักงามเลยครับ
ถนนกว้างขวางสะดวกสบาย
เสียงรถอาจจะดังนิดหน่อย ช่วงลงมันอย่างงาม
อันนี้คือ
ตอนนี้
อันนี้คือก่อนสิแจ้งครับหลังจากมัดขายหนังจากทำงานแล้วนะครับ ครับพี่น้องเบิ่งไกลๆนะครับป้ากระเทียมรักสีสางเป็น เอาเรื่องนี้ละ
เดี๋ยว
ปัดแขน
เดี๋ยวลงขามันลงมันงามเด้
ข้างไว้นี้นะ
โอ้มันบ่มีไฟ ไฟหอดซ้ำนี่เนาะ
เอา มาเป็นสิไปหอดบ้านเขาก็แม่นขึ้นแหละ
โอ้ยตัวซ้ำนี่ซะ
เออ
ตัวตัวแดง